รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมายสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬาซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมาจนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักกีฬาว่ายน้ำหญิงทีมชาติไทยเธอเป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยถึง3รายการด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับคว้าเหรียญทองมาในการแข่งขันซีเกม1สมัยแล้วนักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือเจนจิรา ศรีสะอาดไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ริตานูตราโคโลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม ตรีนิธิคาสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจอยเจนจิรา ศรีสะอาดผมว่าชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนกีฬาว่ายน้ำเธอเป็นนักว่ายน้ำที่แข็งแรงมากเลยแล้วก็เป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยล่าสุดเนี่ย3รายการเลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนี่คือได้เหรียญเงินในการแข่งขันซีเกมมาแล้วด้วย
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึง จอยเป็นคนต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดไหนฮะ
จะเป็นคนจริงๆเราจะโตฉะเชิงเทราแล้วก็มาเรียนอนุบาลที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ เกิดที่ฉะเชิงเทรา
แล้วก็คุณยายเลี้ยงอยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วก็พอเข้ามาคือพ่อกับแม่ทำงานในกรุงเทพก็เลยเหมือนเอาเรากลับมาเรียนในกรุงเทพ
อืม อืม อ๋อก็เลย
ใช่
มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เล็กๆเลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นลูกสาวคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> การที่เราเป็นลูกสาวคนเดียวเนี่ยบางทีมันก็เหงานะไม่มีเพื่อนไม่มีพี่น้องคอยเล่นด้วยตอนเด็กๆชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
ตอนเด็กๆคือเหมือนเคยไปเล่นน้ำคลองที่แถวแถวบ้านยาย
อ๋อแล้วไง
แล้วก็เหมือนเราว่ายน้ำไม่เป็นแต่เรากระโดดลงไปในน้ำ
อ้าว
<laughs> แล้วพ่อก็รีบไปคว้ามา <laughs> คือ
<laughs>
ไม่เล่นกีฬาอย่างอื่นแต่ว่าชอบว่ายน้ำ
อืม อ๋อเห็นน้ำไม่ได้เห็นน้ำมันกระโดดลงว่างั้นเถอะ
ใช่ ค่ะ
สุดท้ายไปเป็นนักกีฬาว่ายน้ำได้ยังไงฮะ
อยากว่ายน้ำคือเหมือนไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่โรงเรียนแล้วพ่อเห็นว่ามีสอนพ่อก็แบบเอาทำไมไม่ลองเรียนล่ะ
อ
แล้วก็เลยืแบบอยู่ดีก็กลายมาเป็นนักว่ายน้ำโดย
ม ที่สำคัญที่สุดคือเริ่มว่ายน้ำจริงๆจังๆตอนนั้นอายุเท่าไหร่
9 ขวบค่ะ
9 ขวบนะฮะพอไปฝึกว่ายน้ำตอน9 ขวบมันก็ต้องมีรายการแข่งขันของเด็กๆอะนะ
ใช่ค่ะ
ไปแข่งขันรายการแรกๆเป็นไงบ้าง
ก็ไปแข่งรายการแรกได้เหรียญกบ5กบ25 เมตรได้เหรียญเงิน
ว้าว ครับเริ่มแข่งขันในระดับโรงเรียนระดับนักเรียน เยาวชนยังไงบ้าง
คือเราเริ่มเหมือนพอเป็น beginner แล้วประมาณแบบไม่ถึงปีเราย้ายไปสโมสรที่แบบใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าเป็นแบบ beginner เหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็แบบเริ่มแข่งแมตช์แบบ เป็นแบบ beginner แล้วก็แบบไต่ไปเรื่อยๆเป็นถึงจนถึงแบบ เยาวชนกีฬานักเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนั้นลงแข่งขันรายการอะไรฮะ
กีฬานักเรียน
กีฬานักเรียน
นักเรียนนักศึกษา
นักเรียนนักศึกษาฮะผลเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นเราจริงๆแล้วเราไม่หวังเหรียญทองเลยเพราะเรายังเป็นแบบเหมือนเด็กน้อยอยู่
อืมอืมอืม
แล้วอยู่ดีเราก็ได้เหรียญทอง
ประเภท
ประเภทฟรีสไตล์50 เมตร
ได้ฟรีสไตล์50 เมตรเลยโอ้ ได้มากี่เหรียญตอนนั้น
ตอนนั้นก็น่าจะได้แบบเหรียญทองแค่เหรียญเดียว
ฟรีสไตล์50 เมตร
ใช่เพราะว่าเรายังแบบเราแข่งกับรุ่นพี่ซึ่งแบบเราแบบเป็นไม่ใช่ตัวเต็งเลยแล้วอยู่ดีเราก็แบบได้เหรียญเราก็แบบอ้าวได้เหรียญ <laughs> เหรียญทอง
อืม งง งง งง
ใช่
ได้เหรียญแล้วเหรอ
ใช่
เริ่ม แตะธงชาติไทยผืนแรกเลยในระดับเยาวชนเขาจะมีการแข่งขัน ว่ายน้ำนี่ก็จะน่าจะเป็น C1 Group อะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่
ก็ตอน12 ขวบค่ะ
12 ขวบ
ค่ะ
แข่งที่ไหนฮะ
แข่งที่สิงคโปร์ค่ะ
เป็นไงบ้างได้ไปต่างประเทศ
ใช่แต่ว่าไม่ได้เหรียญแพ้แบบ0.03 วินาที
อู้ยนิดเดียวเองฮะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราสั่งสมขึ้นมาอีกถูกไหมฮะเอาละโอเคหลังจากรายการนั้นมีรายการอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแบบเยาวชนทีมแล้วไม่ใช่เยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติอะไรแบบนี้ก็
ประสบความสำเร็จหรือยัง
ก็ได้เหรียญค่ะแต่ว่าก็ยังไม่แตะเหรียญทอง
ก็มีเหรียญทองแดงติดมาเหรียญเงินติดมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเริ่มที่จะติดเยาวชนทีมชาติปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มมีโค้ชที่จะมาให้ในเรื่องของเทคนิคมาสร้างสรีระของเราแล้วตอนนี้เจอโค้ชที่แบบจริงๆจังๆเลยเป็นใครตอนนั้น
เป็นอาจารย์ปิติพัฒน์รัตนศรีเกียรติค่ะคือเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติว่ายน้ำมาก่อน แล้วเหมือนแบบเคยไปแข่งที่สระนั้นแล้วคุณพ่อก็แบบอาจารย์เขาแบบเก่งนะน่าสนใจก็เลยแบบย้ายเราไปอยู่ที่นู่น
ไปหาโค้ชที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอไปไหว้กับโค้ชคนใหม่
ค่ะ
สถิติดีขึ้นไหม
สถิติดีขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราก็ได้เหรียญแต่ว่าเหมือนเราก็แบบเป็นแรงของแบบ1 ใน 5ของประเทศอย่างนี้
ตอนนั้นเลยใช่ไหมฮะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ล่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณ10 13 14เราก็แบบเริ่มแบบไต่ขึ้นมา
ครับ
ระดับท็อป
เริ่มติด top
ใช่
ของประเทศละ 1 ใน
ค่ะ
5นี่ถือว่าเก่งเลยสำหรับเด็กอายุ10 กว่าขวบเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เริ่มติดธงชาติไทยผืนใหญ่ครั้งแรกที่สุดเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ16ปีค่ะ
เอารายการอะไรฮะ
ซีเกมค่ะ
ที่
ที่อินโดนีเซียค่ะ
ลงกี่รายการฮะ
ตอนนั้นเราน่าจะลงแบบลงผัดแล้วก็เดี่ยวน่าจะมีแค่ รายการสองรายการแต่ว่ามันแบบไม่ประสบความสำเร็จ
เป็นเพราะว่าเรายังเด็กอยู่ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ อุ้ยเรายังไม่รู้ว่าแบบการแข่งทีมชาติมันแบบ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ทำให้เราแบบตื่นเต้นแบบยังไงบ้างมันความรู้สึกแบบมันแตกต่างจากแบบเยาวชนทีมชาติแบบมาก
ใช่ไหม เราไปเจอคู่แข่งที่เก่งกว่าอยู่ร่วมกับทีมที่พี่ที่เขามีความสามารถสูงๆใช่ไหมในขณะที่เราเป็นเด็กมากเลย
ๆใช่ค่ะ ใช่
มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกบางที เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราตื่นเต้นหรือเราประหม่าไปหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ฟอร์มตกลงไปกำลังคุยสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าน้องจอยทำยังไงนะครับจนสามารถที่จะคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันระดับซีเกมแล้วก็ปัจจุบันนี้เธอเป็นเจ้าของสถิติประเทศไทยอยู่3รายการด้วยกันสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ได้หนึ่งทองแดงแล้วก็หนึ่งเหรียญทองผลัดค่ะหนักหนึ่งทองแดงฟรีสไตล์50 เมตรเดี่ยว
ครับ
แล้วก็ผลัดฟรีสไตล์10คูณ100 เมตร
ได้เหรียญทองซีเกมแล้วดีใจไหมฮะ
ใช่ค่ะ ดีใจ
ดีใจมาก Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ริตานูตราโคโลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องจอยนะครับ เจนจิรา ศรีสอาดนี่คือสุดยอดนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย ซึ่งปัจจุบันก็ยังซ้อมอย่างหนักอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่
อ่ะทีนี้มาพูดถึงหลังจากที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปที่
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย ตอนนั้นอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เริ่มมาประสบความสำเร็จแตะเหรียญในซีเกม อ่ะซีเกมต่อมาไปที่ไหน
พม่าค่ะได้ ได้หนึ่งทองแดงแล้วก็หนึ่งเหรียญทองผลัดค่ะหนึ่งทองแดงฟรีสไตล์50เมตรเดี่ยว
ครับ
แล้วก็4คูณร้อยฟรีสไตล์ผลัดฟรีสไตล์4คูณร้อยเมตร
ได้เหรียญทองซีเกมแล้วดีใจไหมฮะ
ใช่ ดีใจค่ะ
ดีใจมากและที่ดีใจยิ่งไปกว่านั้น เพราะว่าเหรียญนี้รู้สึกจะมีอัดฉีด200,000เนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ
แล้วก็แบบพอปี 2014 คือได้ไปเอเชียนเกมโดยอัตโนมัติ ตอนนั้นเราก็ยังรู้สึกว่าเป็นเด็กอยู่เลย เหมือนเราไปเจอแบบคนที่เราเห็นใน TV แข่ง
โอ้
เหมือนแบบนักกีฬาแบบจีนเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ แบบโอ้โหเราแบบโอ้โหทำไมเราแบบได้มาเจอเขาอย่างเงี้ย
มีความรู้สึกแบบ
แบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่
ผลงานในเอเชียนเกมเป็นไงฮะ
ได้ที่เก้าค่ะ
<laughs> ก็
แพ้แบบ0.0อีกแล้วแบบนิดเดียวใช่
อีกแล้วฮะ ว่ายน้ำมันชนะกันประมาณนี้แหละเสี้ยววินาทีแค่นั้นเองนะฮะ
ใช่
แต่ว่าประสบการณ์ทำให้เราแกร่งขึ้น
ค่ะ
เสร็จจากเอเชียนเกมแล้วไปต่อซีเกมที่ไหนฮะ
ค่ะ ที่สิงคโปร์ค่ะเราได้แค่หนึ่งเหรียญเงินจากผลัดฟรีสไตล์4คูณร้อยแต่ว่าเดี่ยวเราผิดหวังเราได้แบบที่ห้า
ไม่เป็นไรนะฮะ ถัดมาอีก 2 ปี
ก็ที่มาเลเซียค่ะ
มาเลเซียเป็นไงบ้าง
เราได้สองเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงเป็นหนึ่งเหรียญเงินเดี่ยวหนึ่งเหรียญเงินผลัดแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงเดี่ยว
ครับ อ๋อก็คือได้มา2เหรียญเงินกับ1เหรียญทองแดงนะครับ
ใช่
แล้วก็ล่าสุด
ได้สามเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง
ฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะ
สถิติของประเทศไทยเห็นบอกว่าน้องจอยเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติทั้งฟรีสไตล์แล้วก็ผีเสื้อ
ผีเสื้อแล้วก็กบค่ะ
แล้วก็กบ 3 รายการเลย
ใช่
เห็นบอกว่าโดยเฉพาะผีเสื้อนี่ทำลายสถิติของตัวเองมาประมาณ
เกินห้าครั้ง
5 ครั้งเลย
ฟรีสไตล์ด้วยค่ะ
ฟรีสไตล์ด้วยเหมือนกัน ทีนี้มันอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าการแข่งขันว่ายน้ำเนี่ย ที่ยากที่สุดก็คือการว่ายระยะ 50 เมตร โดยเฉพาะฟรีสไตล์
ใช่
เพราะว่าฟรีสไตล์เป็นท่าว่ายที่เขามีการวิจัยออกมาแล้วว่าเป็นท่าว่ายที่เร็วที่สุด แต่ปัญหาของการว่ายน้ำฟรีสไตล์ 50 เมตร คือระบบหายใจ
ค่ะ
เห็น บอกว่าจอย เปลี่ยนลมหายใจแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่ค่ะ คือตอนนี้จะพยายามฝึกหายใจ50เมตรแค่ครั้งเดียวตอน35เมตร
ครับ
ค่ะแล้ว
ก็คือว่ายตรงไปนู่นนะ35 เมตรถึงจะขึ้นมาหายใจทีเดียวทีเดียวแล้วก็ต้องถึงอีกทีก็ต้องถึงขอบสระแล้วโอ้โห
15 เมตรแล้วก็หายใจครั้ง ใช่ค่ะ แล้วก็แบบฝึกแบบหายใจแบบ ทุกวัน
กั้นหายใจฝึกหายใจฝึกระบบหายใจให้แข็งแรงโอ้เหนื่อยมากเลยแต่จอยบอกว่ามีนักกีฬาระดับโลกเขาไม่หายใจเลย
ใช่ค่ะ ไม่หายใจเลยใช่
เขาทำได้ยังไงอ่ะ
คือเหมือนเขาแบบก่อนลงเขาแบบ
ฮึบทีเดียว
อย่างเงี้ยประมาณ10รอบกว่าเขาจะขึ้นแท่น
คือฮึบเดียวถึงเส้นชัยเลย
ใช่
โอเคเห็นบอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากซีเกมเอเชียนเกมแล้วมันยังมีการแข่งขันระดับชิงแชมป์เอเชียยังมีการแข่งขันระดับอื่นๆอีกจอยทำผลงานเป็นไงบ้าง
คือในชิงแชมป์เอเชียจะได้อันดับที่5ค่ะ
เป็นที่ 5 ของเอเชีย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการแข่งขัน เอเชียนเกมที่จีนครั้งต่อไปจะที่จีนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะ
ก็มีโอกาสค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจจะหลุดเข้าไป1 ใน 3ไม่แน่อยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วก็การเตรียมตัวที่ดีถูกไหมฮะทีนี้พี่ตู่ถามอย่างนี้ว่าแน่นอนที่สุดนักกีฬาคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ใช่
มันจะต้องมีนักกีฬาต้นแบบ
ค่ะ
ของจอยนี่ใครเป็นไอดอลใครเป็นต้นแบบของจอย
คือตอนนี้จะชอบแพรเนลบลูมค่ะเป็นนักกีฬาได้เหรียญทองฟรีสไตล์50 เมตรแล้วก็ซาร่าโจสตอมก็แบบเป็นแบบ top โลก
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แมตช์การแข่งขันว่ายน้ำรายการที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ของจอยคือรายการอะไร
ตอนนี้น่าจะเป็นแข่งคัดเอเชียนอินดอร์เกมค่ะ
รายการ Asian Indoor and Martial Arts Game ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่กรุงเทพนี่แหละนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้คัดตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้คัดตัว
แต่อยู่ระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อม
กำลังจะคัดอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็เชื่อว่าฟรีสไตล์50 เมตรก็คงจะหนีจอยไม่พ้น
ครั้งที่แบบสองครั้งที่แล้วจะได้เหรียญทองมันก็เลยแบบครั้งนี้ก็เลยแบบอยากพัฒนาขึ้น
หมายถึงกีฬา
เอเชียนอินดอร์
เอเชียนอินดอร์เกมนี่แหละจอยได้เหรียญทองมา2ครั้งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ในประเภทฟรีสไตล์50 เมตรก็คือ 2เหรียญทองเอเชียนอินดอร์เกม
ใช่ค่ะ
นะสถิติที่ดีที่สุดของฟรีสไตล์50 เมตรของจอยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
24.71ค่ะวินาที
ซึ่งเป็นสถิติประเทศไทย
ซึ่งเป็นสถิติเอเชียนอินดอร์ด้วย
เป็นสถิติเอเชียนอินดอร์ด้วย
ค่ะ
เคยมีในประเทศไทยมีใครว่ายได้เร็วกว่านี้ไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> นั่นหมายว่าคุณก็เป็นแชมป์ประเทศไทยมาทุกยุคทุกสมัยเลยฮะกำลังคุยสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่านักกีฬาเห็นเก่งๆอย่างนี้นะฮะจบการศึกษาแล้วแล้วก็คาดหวังกับการเป็นนักกีฬาไว้ยาวนานทีเดียวสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ใช่ ได้ จริงๆนะว่าสามารถแบบเริ่มได้ตั้งแต่แบบเล็กๆเลยแต่ว่าถ้าแบบจริงจังก็แบบสัก8-9 ขวบเราอาจจะแบบชอบว่ายน้ำจริงๆนะเราก็แบบเหมือนเราใจเราพร้อมที่เราจะสู้เต็มที่
ครับ To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ริตานูตราโคโลจอยเติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหว เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส พิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องจอย แล้วผมมีความรู้สึกว่าชีวิตการเป็นนักกีฬาของจอยเนี่ย คือประสบความสำเร็จในการแข่งขันสระสั้น
ค่ะ
25 เมตรเนี่ยเอเชียนอินดอร์เกม คว้ามา 4 เหรียญทองแล้วนะกับ 2 ครั้งที่แข่งขันเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ในครั้งที่กำลังจะถึงนี้ก็คาดหวังว่าเราจะต้องมีอย่างน้อยอีกไม่ต่ำกว่า 2 เหรียญทองเลยถูกไหมฮะ ชีวิตการเป็นนักกีฬาของจอย มันยังอีกค่อนข้างยาวนานเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุถึง
25 ปีแล้ว
25 ปีสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว
ค่ะ
ที่
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คณะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
นิเทศศาสตร์เข้าไปในโควต้าช้างเผือกหรือเปล่าฮะนักกีฬาช้างเผือกด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าระดับปริญญาโทกำลังเรียนอยู่
ค่ะกำลังจะจบค่ะ
กำลังจะจบปริญญาโทแล้วไปที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ เกษมบัณฑิตค่ะ
ฮะที่นี่เขา
คณะรัฐประศาสนศาสตร์
อีกกี่ปีจบแล้วฮะเนี่ย
ตอนนี้เหลือแค่
วิทยานิพนธ์นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวจะจบแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึง เงินรางวัลที่ได้มาจากการได้อัดฉีดไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินเหรียญทองแดงเหรียญทองต่างๆเนี่ย เอาไปทำอะไรฮะ
ตอนนี้เหรอคะก็เก็บอยู่แล้วก็มีแบบ
ฮะ
ลงทุนว่างนิดนึง
นี่เห็นบอกว่าจอยอยากจะเป็นนักธุรกิจ
<laughs> ก็มีโอกาสเป็นไปได้
อยากจะทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
ตอนนี้ก็ยังดูดูอยู่จริงๆก็แบบอยากขายชุดว่ายน้ำหรือว่าแบบอยากทำอะไรเกี่ยวกับแบบว่ายน้ำเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราน่าจะแบบมีความรู้ทางด้านนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเรื่องอื่นอ่ะเหมือนเราต้องไปศึกษาอีกแบบอีกเยอะ
ไปเริ่มต้นใหม่แต่อันนี้ไม่ต้องเลยนั่นหมายความว่าในอนาคตข้างหน้าไม่แน่จอยอาจจะสร้างสระว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็เป็นครูสอนว่ายน้ำให้เด็กๆพัฒนาเด็กๆขึ้นมาสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ใช่ ก็เป็นไปได้ใช่
ก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งจอยอาจจะ ถ้าสมมติเลิกเล่นแล้วนะซึ่งพี่ตู่ ไม่ทราบว่าจอยจะเลิกเล่นเมื่อไหร่เพราะว่าคุณยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังเป็นความหวังของประเทศไทยอยู่ไปนานๆนะฮะไปจนถึงโอลิมปิกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าว่ายน้ำเราเนี่ยพี่อุ้มเขาไปโอลิมปิกมาแล้วนะใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
พี่อุ้มไปมาแล้วเพราะฉะนั้นจอยก็ต้องตามไปให้ได้ เห็นบอกว่าโอลิมปิกปีหน้าที่เลื่อนไปจากปีนี้ที่ญี่ปุ่น
ก็มีโอกาสเป็นไป
จอยมีโอกาสที่จะได้ตั๋ว
ได้ ใช่ค่ะ
นะฮะเหลือ qualify อีกกี่สนาม
ก็ตอนนี้รอปีหน้าว่าจะมีอีกกี่รายการเพราะว่าตอนนี้ยังไม่อะไรก็ยังไม่ confirm
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งญี่ปุ่นเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลื่อนไปแล้วจะจัดได้หรือเปล่าตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนออกมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าถามจอยอย่างนี้ฮะถามว่า เด็กคนหนึ่งถ้าอยากจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่จอยทำได้ จะต้องเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่แล้วก็ฝึกยังไง
จริงๆนะว่าสามารถแบบเริ่มได้ตั้งแต่แบบเด็กเล็กเลยค่ะแบบ4-5 ขวบก็แบบเริ่มว่ายน้ำได้แต่ว่าถ้าแบบจริงจังก็แบบสัก8-9 ขวบอย่างนี้จะคิดว่าแบบ กำลังพอดีเพราะว่าถ้าเริ่มแบบจริงจังตั้งแต่แบบเด็กมากๆมันจะรู้สึกว่าอาจจะแบบมีเครียดบ้างบางแบบเด็กบางคนเขาก็เหมือนอาจจะเบื่อ
รับไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแบบถ้าตอนเด็กๆแบบเราสามารถว่ายแบบว่ายน้ำด้วยเล่นกีฬาอื่นด้วยผสมกันมันจะทำให้แบบเราแบบมีทักษะด้วย
ไม่เครียด ไม่เครียดด้วย
ไม่เครียดแล้วก็มีทักษะแบบหลายๆด้าน
อืมอืม อืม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 
แล้วเราก็จะได้รู้ว่าแบบเราอาจจะแบบชอบว่ายน้ำจริงๆนะเราก็แบบเหมือนเราใจเราพร้อมที่เราจะสู้เต็มที่
ครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้น้องจอยฝากขอบคุณแล้วก็ให้แฟนกีฬาชาวไทย ส่งแรงใจเชียร์จอยเยอะๆเลยสำหรับการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Arts Game ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็คว้า โควต้าไปโอลิมปิกให้ได้ครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะที่แบบ เลี้ยงดูแล้วก็สนับสนุนให้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวไทยทุกคนค่ะที่ สนับสนุนแล้วก็ส่งแรงเชียร์มาให้ทางจอยแล้วก็นักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนฝากสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปค่ะแล้วก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดจะสุดความสามารถค่ะ
โอ้เป็นสิ่งที่เป็นคำมั่นสัญญานะว่าคุณจะต้องทำผลงานให้ได้ดีที่สุดด้วยก็เราจะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้จอยนั้นประสบความสำเร็จทั้งการคัดตัวไป Asian Indoor and Martial Arts Game ให้ได้คว้าเหรียญทองให้ได้คว้าโควต้าไปโอลิมปิกให้ได้แล้วก็ไปทำสถิติให้ดีที่สุดที่โอลิมปิกนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่าแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยคงจะส่งแรงใจเชียร์จอยอยู่แล้วล่ะนะครับสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจะมอบให้นะครับ เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าจะเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยนะฮะเป็นนักกีฬานี่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับหัวไหล่ข้อศอกเข่าข้อเท้าแต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับพี่ตู่มอบริตะนูตราคอลลาจอย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ดื่มตอนเช้าๆนะครับตอนท้องว่างวันละ1ขวดร่างกายจะแข็งแรงมากแล้วก็ไม่มีอาการปวดเข่าปวดข้อใดๆทั้งสิ้นเลยวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณนะครับที่จอยสละเวลานี่เพิ่งจะฝึกซ้อมเสร็จด้วย
ใช่
มาให้สัมภาษณ์กับรายการมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเราจะเป็นกำลังใจให้จอยตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ จอยเจนจิราศรีสะอาด สุดยอดนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยเจ้าของสถิติประเทศไทย3รายการและเหรียญทอง1ซีเกมซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป เส้นทางการเป็นนักกีฬาของเจนจิรานะครับยังอยู่อีกยาวไกลในการที่จะรับใช้ทีมชาติไทยและแน่นอนที่สุดนะครับเธอจะต้องคว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทยได้เชยชมอีกหลายต่อหลายเหรียญทีเดียวแต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น ริตานูตราคอลลาจอย เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 17:25 น.ทางททบ 5 HD1 สวัสดีครับ ตอนนั้น
ตอนนั้นชิงกับเวียดนามครับในยกที่3เนี่ย
ชิงกับใคร
ผมพ่ายแพ้เขา4-2ครับ แต่ในการแข่งขันในครั้งนั้นน่ะทั้งสองคนเนี่ยจะไม่มีใครดีใจจะนอนอยู่บนเบาะเลยแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงมาหิ้วปีกลงทั้งสองคน
หมดสภาพว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันใช้แรงมากอะมวยปล้ำ
ใช่ครับใช้ทั้งแรงลุกใช้ทั้งแรงรับครับ
ใช่ใช่ใช่
เหนื่อยมาก